ทานอาหารข้าวกันไปแล้ว ชีพจรลงพุงขอพาคุณผู้ชม มาต่อกันที่ร้านของหวาน ที่ร้าน Black bear bakery ขนมปังสไตล์ไต้หวัน สูตร1ใน 9 ของปรมาจารย์ด้านขนมปังของไต้หวัน จะอร่อยฟินแค่ไหนตามปอและไข่มุกไปกันเลย
เย
นี่มากิน้น้องหมีกันต่อนะครับผมร้านนี้
เอ้ยกินขนมปัง
Black Bear Bakery กินขนมปังที่เป็นรูปน้องหมีดำ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งจริงๆเนี่ยจุดเด่นของร้านเนี้ยคือเขาเป็นขนมปังที่สูตรมาจากแบบไต้หวันแท้ๆเลยพี่ปอ
รู้ได้ไง
อ่าอ่า <laughs> ซึ่งเขามีให้เลือกแบบหลากหลายเลยแบบ
มีหลายสไตล์เนาะอย่างโชกุปังที่นี่ก็มีดั้งเดิมนะครับมี
ใช่
peanut choc แล้วก็อันนี้จะเป็นชาเขียวนั่นเองนะครับดูดีมาก
อืม จริงเนื้อขนมปังดูนุ่มมาก แล้วก็ด้านหลังของไข่อันนี้เป็นแบบว่าเมนูที่คิดว่าน่าจะไม่ได้หากินง่ายๆนะคะอันนี้เลยคือไม่กล้ายกกลัวทำหกกลัวทำหก <laughs> กลัวเช็คอิน
ทำไมอ่ะ
<laughs> นี่อันนี้เป็นบาเก็ตเมนไทโกะใช่ไหมคะ
เมนไทโกะนะครับหากินยากนะปกติเราจะเห็นแต่ที่แบบญี่ปุ่นที่ฟุกุโอกะอะไรอย่างงี้
ใช่อันนี้ขนมปังต้นหอมนะคะเขาบอกว่าเป็นเมนูที่ประจำของไต้หวันนะที่แบบว่าคนไต้หวันเขาชอบทานกันมากและอันนี้ที่พี่ปอ
เมนูประจำ ปังคิดแคทกาแฟนั่นเองนะครับผมขนมปังอีกสไตล์หนึ่งซึ่งเขาก็มีให้เลือกหลายแบบเครื่องดื่มที่นี่ก็มีนะครับปก่ติแล้วอ่ะเขาจะไม่ได้เสิร์ฟมาเป็นถาดแบบนี้นะครับที่ร้านเขาจะเสิร์ฟมาในซองแบบนั้นแต่ว่า
อืม ใช ค่ะ ใช่แล้วเราก็สามารถนั่งทานนั่งถือกิน
feel อยู่ไต้หวันไง
เออจริงเหรอ
แบบถือ มากินก่อนเลยดีกว่าอะไรดีอ่ะ
มา ชิมโชกุก่อนไหมคะโชกุปังอุ้ยเนื้อนุ่มมันนุ่มมากเลยอ่ะ
ได้ ซื้อกลับปะ
ซื้อกลับ แน่นอน100%
100% เลย อยากเอาเนยมาปาด
หืม
นี่ไหม
ดีความนุ่ม <laughs> หืมเนื้อมันนุ่มแบบเหนียวนุ่มอ่ะ
อร่อยมากตัว peanut choc เนี่ย
ช็อกโกแลตเข้มข้นเลยไหมคะ
คือมันไม่ได้เยอะมากแต่ว่ามันเพิ่มกลิ่นหอม
อืม
แล้วมีความมันๆจากถั่ว
อืม
ขนมปังนุ่มมาก
นุ่มมากแล้วมันมีความแบบหนึบหนึบอะค่ะ
แต่นุ่มแล้วหนึบนุ่มแล้วหนึบไม่ใช่นุ่มแล้วแบบ
อืม นุ่มหายไปเลย
นุ่มไปเลยอะไรเงี้ย
ที่นี่เขาไม่ใช้มาการีนด้วยนะคะเป็นแบบว่าเนยแท้100%เลยตัวแป้งก็คือนำเข้าจากไต้หวันด้วย
ว้าวว้าว amazing อันนี้เป็นชาเขียว
อืมมีถั่วแดงด้วย เป็นไงคะ
นี่ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งเหมือนกินชาเขียวถั่วแดง
อืม
ในรูปแบบของขนมปังกลิ่นถั่วแดงอาจจะชัดกว่ากลิ่นชาเขียวอีก
อืมมันมีรสขมๆของชาเขียวด้วยไหมพี่ปอหรือว่าไม่เลยแค่หอมๆปลายๆมาชิมอันนี้กันดีกว่าชิมอันนี้กันดีกว่า
ไม่มี ได้เดี๋ยวพี่จะเท
อันนี้เป็นเบนไทโกะไม่เคยกินเลยค่ะไม่เคยเห็นมาก่อนด้วย
ตอนไปฟุกุโอกะนะ
จริงเหรอ
มันคือแบบอร่อยมากเนี่ยที่ไทยเขาทำบ้างแล้วนะครับเราจะมาดูว่ารสชาติเขาจะเหมือนกันหรือเปล่า
เป็นไงคะ
อืม อืม คนละแบบกัน
อ้าว
ขนมปังก็ต่างเนี้ยฉ่ำนะที่นั่นอ่ะจะเน้นเป็นเนย
อืม
กับเมนไทโกะแต่อันเนี้ยมันมีรสชาติมากกว่านั้นอ่ะ
ขอดมหน่อย
คือขนมปังบาเก็ตจะไม่ได้แข็งมาก
อ่าฮะ
แล้วก็มีความฉ่ำตรงกลางแล้วพอเจอเมนไทโกะมันก็มีความเค็มๆหอมๆมันๆไม่เค็มมากไม่เค็มมากกำลังดีเลย
แต่ว่าไม่ได้เค็มมากใช่ไหมคะ อร่อยนะคุณผู้ชม
อันนี้กินเป็นอาหารเช้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืมแต่ texture ขนมปังเขาดีมากเลยอะค่ะ
อันนี้จะค่อนข้างแน่นกว่าโชกุปัง
อืม หนึบแน่น
หนึบ
นี่ดีกว่า
มันจะเป็นยังไงไม่เคยกินมาก่อนเลย
ไข่ก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะคะ ตัวเบสขนมปังเป็น
ขนมปัง ต้นหอมเหรอ มันเหมือนกิน
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะ
ของหวานของไทยที่มันใส่ต้นหอมนะ เออเหมือนกินขนมครก
มันไปเวขนมครกไหม
ไม่หมายถึงมันไม่ใช่เป็นขนมครกแต่หมายถึงมันให้ feel ว่าเรากินของหวานที่แบบใส่ต้นหอมได้อะ
อืม feel แบบขนมเบื้องรสเค็มอะไร
เอออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอร่อยนะคือขนมปังเขานุ่ม
อืม
หนึบแล้วก็ฉ่ำมากคือเค็มนำหวานอะแล้วก็เป็นกลิ่นต้นหอมแทรกเข้ามาอร่อยดีแล้วถ้าใครที่กินต้นหอมได้อะก็คิดว่าน่าลองอร่อย
อืม น้ำของพี่ปอคืออะไรคะกาแฟ
ของผมคือ Peanut Butter Chocolate Cafe Latte
รู้ได้ไง
Coffee Latte มีนู่นไง
<laughs> อันนี้ของไข่นะคะคือเลมอนมัทฉะดูจากแบบองค์ประกอบแล้วก็คิดว่าน่าจะใช่
จ้า
เป็นไงคะ
หอมหวานน้อย
อืม
มีความมันๆของ peanut butter
อืม
แล้วก็หอมกาแฟ
อืม
feel เหมือนกินทีรามิสุอะไรเงี้ย
อืม อืมของไข่ไปเวสดชื่นเลยค่ะหอมมัทฉะแต่ว่ามีความแบบเปรี้ยวของเลมอน
เป็น clear มัทฉะใช่ไหมอันนี้ก็หมายถึงแบบ ไม่นมอ่ะ
ใช่ไม่นมไลท์ๆค่ะแต่เข้มข้นมากเลยอ่ะหืม
หวานมากไหม
ไม่หวานเลยค่ะเปรี้ยว
อ๋อเป็นแบบเป็นเลมอนมัทฉะเลย
อืม
บรรยากาศร้านเขาเหมือนแบบร้านขนมปังต่างประเทศเนาะเหมือนแบบอยู่ในไต้หวันหรือญี่ปุ่นหรืออะไรเงี้ย
ใช่แบบร้านน่ารักอะ เขาบอกว่าเหมือนสูตรของที่ร้านก็คือเป็นสูตรที่ไต้หวันใช้แล้วก็ได้รางวัลมาหลักฐาน
PBA Patisserie Boulangerie Arts
อืมเป็นสูตรของโชกุปังเท่จังเลย
Award อ่ะลองมาชิมอันนี้ก่อน แปลก
มาเรามาชิมอันนั้นกันดีกว่าค่ะคิดแคท
นี่ ปังคิดแคท
หนึ่งสองสาม โอ้มีไส้ด้วย น่ากินมาก
หน้ากรอบๆหวานกำลังดีกัดไปตรงกลางมันจะเป็น feel ขนมปังแบบหนึบหนึบ
มันเหมือนมีกลิ่นกาแฟเลยค่ะ อ้าวฮะอ้าว <laughs>
อืม
ของคิดแคทก็คือ
แล้วกัดไปเจอแบบไส้คิทแคทอะไส้ช็อกโกแลตแบบกรอบๆด้วยอะ
อืม
อร่อยอะ
มันต้องกินทีเดียวให้ได้ทั้งแบบ texture ตรงกรอบๆเนื้อนุ่มๆแล้วก็ไส้เนาะ
อืม ใช่ด้วย
อืม
อร่อยนะอันเนี้ย60 บาท
ราคาน่ารักมาก
ด้านนอกจะเป็นเปลือกกาแฟกรอบด้านในจะเป็นคิทแคทนั่นเองตัวนี้จะออกหวานกว่าทุกตัวที่เรากินมา
อืมใช่
แต่ถ้ากินกับเครื่องดื่มผมว่ากำลังดีนะแต่ก็ไม่ได้หวานขนาดนั้นเนาะ
แต่ ไม่หวานขนาดนั้นค่ะ feel แบบนมร้อนหรืออะไรเงี้ยค่ะว่าน่าจะเข้ามาก ใครที่เคยลองทานขนมปังที่ไต้หวันแล้วรู้สึกว่าหา texture แบบนั้นไม่ได้เนี่ย ตอนนี้ที่ไทยมีแล้วนะคะ สามารถแวะมาที่นี่ได้
ร้าน Black bear bakery หรือเบเกอรี่หมีดำ ร้านขนมปังสไตล์ไต้หวันย่านจรัญ 35 มีหมวดหมู่ขนมปังให้เลือกย่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นโชคุปัง เนื้อเหนียวนุ่มหอมมีหลายรสชาติ บาเกตเมนไทโกะเปลือกจะกรอบๆเนื้อขนมด้านในนุ่มหนึบ หอมกลิ่นไข่ปลา ปังคิดแคทกาแฟ เปลือกกาแฟกรอบ ด้านในจะเป็นคิดแคทเวเฟอร์ ตัวนี้จะมีรสชาติหวานนิดนึง แต่จะใช้ความขมของตัวกาแฟมาตัด และยังมีเมนูอื่นของทางร้านให้เลือกอีกมากมาย ชีพจรลงพุงทานแล้ว ต้องบอกเลยว่าร้านนี้อร่อย
อร่อย
อร่อย
มา
มาก
มาก
ก
ร้าน Black Bear Bakery นะครับ อยู่ที่ปากซอยจรัญ 35 แยก 21 นะครับผมเขาเปิดตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับ ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นและหยุดทุกวันจันทร์นะครับผมเบอร์โทร 064 194 9924 นั่นเองครับ สามารถจอดรถหน้าร้านเขาจะมีล็อกช่องจอดอยู่ประมาณ
อืม
3-4 คันนะครับ
ค่ะ
ก็มาจอดได้เลย หรือว่าจะเป็นแนวตึกต่างๆ หน้าเซเว่นก็ได้เหมือนกันนะครับ
อืม
แต่ว่าอาจจะต้องดูไม่ให้ไปแบบบังหน้าบ้านของคนอื่นด้วย
ค่ะ ร้านนี้เนี่ยถือว่าซื้อไปฝากก็ได้ หรือว่าซื้อไปกินตอนเช้าก็ได้
ใช่ ถูกต้องครับผมใครที่แบบอยากกินขนมปังอร่อยๆ
อืมใช่
และราคาน่ารักมากก็ต้องที่นี่เลย Black Bear Bakery นะครับผม
อืม อืม ใช่แล้วค่ะ ยังไงก็อยากให้ติดตามรายการชีพจรลงพุงด้วยว่าเราสองคนจะพาไปกินกันที่ร้านไหนอีก เราติดตามได้เลยค่ะ
ครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับผมพบกันใหม่ทาง Amarin Tiwi HD ช่อง 34 ปอและไข่มุก บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อืม
ที่จรัญสนิทวงศ์เพราะว่าเราอยากให้เราสนิทกันเหมือนจรัญสนิทกับวง <laughs> ไม่ได้
อ๋อ
เหรอไม่ได้เหรออยากให้เราสนิทกันเหมือนจรัญสนิทวงศ์
ค่ะ ได้ได้ โอเคไปเราโสดเหรอตอนเนี้ย
<laughs> ฮะโสดครับโสด
อุ้ยใช่เปล่า
โสดแต่ไม่ต้องมาจีบนะ
อุ้ย หยิ่งด้วยอ่ะ
ไม่ได้ยิงแต่ว่าปวดหัว
อุ้ย
Amarin Tiwi.